สำหรับโปรเจกต์บางโปรเจกต์นะครับที่เราต้องเลือกระหว่างไอ้ตัวตู้ built-in เนี่ยนะครับกับผนังกรุด้านข้างเนี่ยให้มันเป็นลายเดียวกัน เป็นลายเดียวกันนะหลายโปรเจกต์มากๆที่ผมเองเจอสเปคมานะฮะในหมวกของฝั่งผู้รับเหมานะผมเจอดีไซเนอร์สเปคมาว่าผนังกรุลามิเนตยี่ห้อ A B C D ตึ๊ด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 แต่ตัวตู้เนี่ยนะครับลามิเนตลายนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ผลิตเมลามีนมาด้วย มันก็เลยทำให้การเทียบสีเนี่ยมันเป็นไปด้วยความยากลำบากมากๆนะฮะจริงอยู่ครับสมัยก่อนเนี่ยพวกบริษัทที่ขายเฉพาะลามิเนตเนี่ยเขาก็บอกว่าคุณตัวตู้คุณก็กรุลามิเนตไปเลย ไม่แปลกครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยช่างเขาจะแปะด้วยมือนะฮะแปะด้วยมือ แต่ในระบบอุตสาหกรรมครับระบบอุตสาหกรรมที่เวลาเราใช้เครื่องจักรเครื่อง ซี เอ็น ซี เนี่ยนะฮะการที่ว่าเราจะต้องเอาลามิเนตมาแปะบนไม้ เอช เอ็ม อาร์ คุณลองคำนวณง่ายๆนะครับไม้ เอช เอ็ม อาร์ เนี่ยนะฮะแผ่นหนึ่งประมาณ ห้าร้อย บาท ไม้เปลือยๆนะแล้วคุณจะต้องเสียค่าลามิเนตเนี่ยแผ่นละประมาณพันบาท สองแผ่นหน้าหลังก็กลายเป็นแผ่นนั้นนะ สองพันห้าร้อย เทียบกันกับตัวเมลามีนเกรดแบบดีๆเลยนะนะเกรดเมลามีนดีๆ คุณสมบัติดีๆ วี สาม หนึ่ง สาม อี วัน นะแผ่นหนึ่ง พันสามร้อย พันสี่ร้อย คุณเห็นความต่างของราคาไหมครับ ดังนั้นเองผมในฐานะของทั้งผู้แบบผู้รับเหมานะฮะแล้วก็อยากจะทำสื่อด้วยก็อยากจะแนะนำนิดหนึ่งก็แล้วกันนะฮะในการใช้เงินของคุณเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากใช้เงินอย่างคุ้มค่านะคือใดๆก็แล้วแต่ที่มันเป็นตัวภายนอกโอเค คุณอาจจะใช้ลามิเนตปิดผิว เพื่อที่จะหน้าบานให้มันล้อกลืนไปกับตัวผนังกรุด้านข้างก็ได้นะครับแต่ตัวภายในเนี่ยผมคิดว่าไม่จำเป็นเลยครับที่ต้องไปใช้ลามิเนตไม่มีเหตุผลจำเป็นด้วยประการทั้งปวงเพราะว่าผมทดสอบทั้งขูดทั้งขีดพ่นไฟเอาไฟแช็กลนทดสอบมาหลายรูปแบบนะฮะปรากฏว่าคุณสมบัติการทน scratch การทนรอยขีดข่วนการทำสว่างเนี่ยมันเหมือนกันไม่มีแบบเหมือนกันมากเลยนะฮะต่างกันแค่ว่าถ้าเกิดคุณเอามาทำ top ทำหน้าบานที่มันจะต้องใช้ความหนามากขึ้นไอ้ตัวไม้ลามิเนตเนี่ยมันก็เลยจำเป็นจะต้องมีความหนา ดังนั้นเองถ้าถ้าเกิดคุณคิดว่าอยากจะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ให้อย่างคุ้มค่าเนี่ยผมแนะนำว่าตัว body ตู้เนี่ยใช้เมลามีน แล้วตัวหน้าบานเนี่ยอาจจะใช้ลามิเนตก็ได้ เพื่อให้มันไปล้อกับไอ้ตัวดีไซน์ ลามิลามิเนตบางเจ้าที่มันไม่ได้ผลิตตัวเมลามีน แต่แน่นอนนะฮะด้วยความเป็นดีไซเนอร์อาจจะเลือกลายอะไรมาก็ได้ แต่ให้แยกประเภทนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากแยก อยากจะให้มันเป็นลายเดียวกันนี่เลยครับของ Panel Plus ครับ ต้องบอกงี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว Panel Plus เองเนี่ยนะครับเขาเป็นโรงงานผู้ผลิตไม้บอร์ด แล้วก็เห็นความปัญหา ของความเรื่องมากของดีไซเนอร์นะฮะว่าอยากจะได้ลายทั้งข้างนอกข้างในเหมือนกัน เขาก็เลยผลิตไม้เมลามีนที่เป็นลายลายเนี่ยนะกับลามิเนตลายเดียวกันมาครับทุกคนครับนะก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างก็แล้วกัน ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็นดีไซเนอร์ผมว่าน่าจะ happy นะครับอย่างที่เห็นอยู่นี้นะฮะก็จะเป็นลายอยู่มาสัก สี่สิบ กว่า ห้าสิบ ลายที่มันเป็นลายลามิเนตกับเมลามีนเนี่ยสีเดียวกันเลยเห็นไหม แต่รูปรูปดูนี่แตกต่างนิดหน่อยนะ เพราะว่าความหนาของ texture เอาเป็นว่าถ้าคุณคิดว่าอยากจะใช้เงินอย่างคุ้มค่านะครับ ผมมองว่าการที่เราจัดสรรงบประมาณไปลงกับส่วนใดส่วนหนึ่งของงานเนี่ยให้มันเหมาะสมเนี่ยมันก็จะทำให้คุณน่ะได้ประโยชน์สูงสุด คือแทนที่ว่า คุณจะต้องเสียงบประมาณไปกับตัวตู้แพงๆ สู้คุณไปซื้อ top หินสวยๆใส่นะฮะมือจับสวยๆ หรือใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไปคุ้มกว่าไหมล่ะครับ ฝากไว้คิดครับ